พริกไทยสองแผงสองร้อยเป็นหกร้อย
แล้วถ้าจะไปไปก่อนใส่แล้ว
นี่
ไว้ปัก
ปักกลางคืน
ไม่ใช่ ไอ้สี่ห้าโมงเย็นสี่ห้าโมงเย็นเราก็เริ่มปักเนี่ยเราลอย
เฮ้ยถ้าปักนั่นนะนี่มันกินหมดน่ะ
ถ้า ถ้าลูกเขียดได้
ปลาเล็กมันกินหมด
ถ้าลูกเขียดได้ถ้ามันกระชอนแล้วปักเย็นเงี้ยเรียบร้อย
เนาะ
ปลาเล็กกินหมด มันมีไอ้นั่นมันน่ะมัน ไอ้แมงกะชอนต้องปักสองทุ่มสามทุ่มไปแล้ว สามทุ่มไปแล้วปักได้
มีปลาหมึกอีกไหมคะ
แต่ถ้าปักเย็นๆเงี้ยไอ้
ปลาหมึกต้มจืด
ปลาเล็กกินหมด แต่ลูกเขียดปักเย็นได้ ลูกเขียดแล้วปักได้ทั้งคืน
ปลาหมึกต้มจืด
นี่แต่แถวบ้านผมก็ใช้ลูกเกียบผมก็ปักลูกเกียบกัน
อืม
ลูกเกียบเกี่ยวฟาง
กุ้งแห้งอยู่ไหม
แต่ปัญหามันคือ
กุ้งแห้ง
เราต้องหาลูกเขียดก่อนหนึ่งวันหนึ่งคืน
ผมใช้หลังพันเดินสิบนาทีก็ได้
มันไม่มีเลย กว่าจะจับหาจับยากนะมันมันมันไม่ใช่หาง่าย
ผมว่า เออ ไม่
พริกไทยดำ
นะ
แต่พวกเนี้ย
มีไหมคะ
พริกไทยดำยังไม่มีครับ
เขาบอกว่าห้ามพูดก่อนนะถ้าพูดก่อนวันนั้น
อืม
ขาวๆอีกอันหนึ่ง
ไม่ต้องแดก
อืม
พริกไทยดำขาว
ไปไงก็ไม่เจอ
ไม่เจอ
อืม
บางทีบางหน้าเขาหาโอ้โหแบบวิ่งหาลูกเขียดกันนะหาไม่ได้อากาศหนาวๆเนี่ยหาลูกเขียดไม่ได้นะ
อันนี้แผงเท่าไหร่นะพี่
อืม
กุ้ง
ไม่มี
กุ้งแห้งสี่สิบ
ถ้าพูดแล้วไม่ต้องไปหวังเลย
พริกไทย หนึ่งร้อย
หนาวๆมันหมกหมด
อย่างเงี้ย
ไม่เห็นตัวมันหรอก ลูกเขียด
แถวบ้านผมเขาใช้ขวดนะนะแล้วตัดแล้วแล้วตัดปากขวดอีกใบหนึ่ง
นั่นแหละ
สวมแล้วใช้ไม้
อืม
ครอบเอา
เนี่ยที่นี่เขาก็ทำ
ครอบเอา
อืม
ครอบเอา
ที่นี่ก็ทำเหมือนกันแต่
แต่ผมว่ามันไม่ทันใจผมชอบแบบมือจะปบเนี่ย มือจะปบมือจะปบ
พริกไทยหนึ่งร้อยพริกไทยสองร้อย
เนี่ยเราไม่ต้องมากเลยเนี่ย สี่ห้าคันลองไปปักชายท่า
หนึ่งแผงสองแผงสามแผงสี่แผงห้าแผงสองร้อยเป็นสี่ร้อยบาทกุ้งแห้ง
บ้านผมยี่สิบแม่น้ำเรียบร้อย
ข้าวเกรียบ
ปักแม่งกินเลยนะ ถึงเวลาสังเกตดู
เป็นสี่ร้อยสี่สิบ
นะกิน
รู้อยู่นะ
แล้วกินตัวใหญ่ได้ชายท่า
อืม
เดี๋ยวยังยังไม่
นี่ไม่มีเวลาเลยเนี่ยว่าจะปักในคลองเคยปัก
ผักแก
ของไหนของเดิม
เนี่ยหน้าบ้าน
มันมันเป็นของผม
ถั่วลิสงอีก
คลองปูแล้วปักดินเนี่ย
อ๋อ
คันมันยาวแล้วก็ปักดินให้ปักที่ดินแล้วก็ให้ปลายมันลงในน้ำ
ไอ้ใบมัน
อืม
ถ้ามันถ้ามันลึกมากแล้วก็ ทำสายเบ็ดให้มันยาวหน่อย คันเบ็ดมันเห็นเมื่อกี้ไหมล่ะ เมตรเมื่อกี้ยังเมตรห้าสิบ
เรื่องของก็ได้เลยดิ
มะขามหรือยัง
เดี๋ยวแล้วมาหันเรือ ที่วันวันอะไรที่แต่งนี้
นี่เหรอ ผมเก่งคืออะไรดีนี่ เดี๋ยวเอาตังค์ไปก่อน เอาเหล็กมาให้ก็ไม่เอาเหล็ก
พี่อะ
<laughs> หลานมันเลิกไม่มีที่แขวนเหล็ก
ไม่ใช่มันอย่างนี้ผมว่ามัน
หนูชอบแบบนี้
มันไม่เกะกะไม่ขวาง
พี่พี่ยืมแม็กซ์
อ๋อ
ใส่เลย ไว้ที่
เอาตะขอแฝงอย่างกับชั้นชั้นนั่นน่ะ
นี่ก็สวยงามนะลงมาดูก็ก็จะถูกใจ
ได้ ได้
ทำอย่างนี้อย่างนี้เอาใส่
ถั่วฝักแก้ว
เอาเอาเอาเด็กหน้าคุมมัน
แล้วเด็กหน้าซิมเมอร์รูปร่างเป็นไงวะ ไม่มี
ต้องเตรียมเลย
นี่แหละต้องการตัวนี้
ลุกมาหนู
มีลูกชิ้นไหมลูกเร็ว
ปึ๊บ
โดนแอบอัดวิดีโอแล้ว
อะไรนะ
โตเป็นหนุ่มเลยเรียนที่ไหนเนี่ยลูก
เรื่องแล้วมองไม่เห็นมันใส่ไม่ได้
ออกมาเรียนดวงตาแล้วครับ
เขาเรียนตาแล้วอ๋อ
อะไรนะคะ
วิดีโอมันมืด
แล้วก็เอา
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ถั่วลิสงหนูยังไม่ได้ถั่วลิสงเลยเนาะ
รุ่นเดียวกับเจ้าเอิร์ธเนาะ
เรียนห้องเดียวเออนั่นแหละ
อ๋อมาอยู่ห้องเดียวกับเอิร์ธ
มีไหม
ไม่มี
แล้ว
ปกติเรียนเทคนิคแล้วดรอปมาปีนึง
นี่
ถั่วลิ
ข้าวโพด
เอาเนื้อข้าวโพดช้า ผมไม่แบบว่า
ถั่วลิสงกี่แผงครับถั่วลิสง
เรียนก็ใกล้บ้านเรา
ถั่วลิสง สี่แผง
ถั่วลิสงสี่แผงถั่วลิสงสี่แผง
กระโดดก่อนเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
โอเค ข่าว
อันนี้ก็เบรกคิดเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยน่ะเห็นไหม
เขาเบรกไหนอะ
โดดเล่นนะ
โกโก้
มาดูนี่
ไม่ถึง
เก็บดิ
เจ็ดสิบบาทจ้า
อ้าวคิดตังค์ไหม
สามสิบ
ขนม
หนึ่งสองสามสี่
โดดหอมแก้มเลย
ห้าแผงสองร้อย
อ่า
เห็นไหมล่ะเวลาเล่นกับมันนะ
ห้าแผงสองร้อยเป็นสี่ร้อย พริกไทยสองแผงสองร้อยเป็นหกร้อย
เนี่ยถ้าจะไปไปก่อนกลับแล้ว
นี่อีกร้อยยี่สิบ
อ๋อเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบยี่สิบเอาแผงแผงเป็นแปดร้อยพอดี
เจ็ดร้อยยี่สิบเอา
เอาเอาเอาอย่างนี้สองแผงอะ
กุ้งแห้งอีกสองแผง
เอ้ยหรือว่าเอาอันนี้มาอันหนึ่งเหรอ
เอาเปล่า
ได้ไหมเอาอย่างละหนึ่งอะ
อย่างละหนึ่ง
เป็นแปดร้อยใช่ไหม
สวัสดีอ่ะ
เป็นแปดร้อยพอดีครับ
อ่า นะสวัสดีสวัสดีที่สวย
ไป
สวัสดีที่สวยเนี่ยนะสวัสดี สวัสดีมันที่สวย สวัสดีให้สวัสดีน่ะ อืมดื้อ ดื้ออ่า หวัดดีที่สวยอ่ะ สวัสดีที่สวย ดีที่สวยเลยดิ เออ
แผง
ใส่ดีก็ได้
แปดร้อยทอนสองร้อย
สั่งวางไว้เลยอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ มาวันนี้คุ้มหน่อย
มันก็แล้วแต่จังหวะถ้าหนูนั่นอ่ะถ้าหนูหมดหนูก็ซื้อหนูไม่หมดหนูก็ไม่ซื้อ
นานๆมา ครับ
ก็ตอนไหนเรา
ขายแบบไม่ต้องเครียดอ่ะ
เอาสอง ผมอ่ะ กินข้าว
แต่
แนะนำนะครับ
เดี๋ยวผม
ขายขนมแผงต้องมีพริกไทย
มีอะไรวะ
มีกุ้งแห้ง
ดูอะไรวะ อะไรวะ
อะไรนะ